สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่านำโชค วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พา เอฟ ซี พาท่านผู้ชมครับออกเดินทางทุกวันนะครับ เมื่อนี้ครับพาเดินทางมาหาพระบวชใหม่นะครับเดินทางมาหาหลวงพี่นะครับผมเดินทางมาหาพระใหม่ นะครับพามารับชมครับงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับงวดที่ผ่านมาครับเลขเด่นเลขวิ่งนะครับผมหลวงพี่ให้เก้านะครับผมเก้าหลักสิบบน นะครับอ่าจับคู่บ่เข่าพี่น้อง นะครับแล้วก็ชุดนะครับสูตรใหม่โค้งสุดท้าย นะครับสามตัวนะครับ อ่าหลวงพี่ให้หกศูนย์สี่ นะครับหลวงพี่ตัดให้แต่ศูนย์สี่ นะครับถ้าเขาตัดเอาก็จะได้ศูนย์หกหกศูนย์นะครับท่านผู้ชมอ่าโค้งสุดท้ายสามตัวโค้งสุดท้ายหกศูนย์สี่ นะครับถ้าตัดกันมาศูนย์หกหกศูนย์ท่านผู้ชมเอาเมื่อนี้เดินทางมาฮอดมาถึงแล้วครับท้องฟ้าโปร่งใสอากาศแดดนะครับท่านผู้ชมอ่า อ่าไปรับชมรับฟังน้ำกันนะครับเพื่อได้เป็นแนวทางหาหยิบจับลอตเตอรี่นะครับ เดี๋ยวจังเขาไปกราบนมัสการหลวงพี่น้ำกันนะครับผม กราบนมัสการครับหลวงพี่ครับ
กราบนมัสการเจ้าค่ะหลวงพี่
อ่าสาธุบุญสาธุบุญ
อ่ะ นะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้ท่านผู้ชมเด้อ นะพา เอฟ ซี พาท่านผู้ชมครับเดินทางมาหาพระบทใหม่เดินทางมาหาพระใหม่พี่น้องหรือหลวงพี่ นะครับพามารับชมครับงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับงวดที่ผ่านมาโค้งสุดท้าย หกศูนย์สี่ นะครับหกสิบบริตัดให้เอานะครับบ่าวเฒ่าเดินทางมาฮอดมาถึงกะทำบุญน้ำหลวงพี่น้ำท่านผู้ชม นะครับหาได้โชค
อ่าสาธุบุญสาธุบุญ
ให้ได้โชคได้มานหาได้โชคได้มาน
โชคละงวดนี้ <laughs> ให้โชคให้มานเด้งวดนี้
นะครับ งวดที่แล้ว บ่หมานพี่น้องงวดนี้ละ
อืม งวดนี้ละไป
นะครับ เออ เอา
คักละ
อ่ะงวดที่ผ่านมานี่ท่านผู้ชมนี่ นะครับโค้งสุดท้ายนะครับชุดสรุปนะครับพระบทใหม่นะครับถ้าผู้ใดได้เบิ่งโค้งสุดท้าย นะครับอ่าหลวงพี่ว่าสามตัวหกศูนย์สี่เด้อ นะครับหกศูนย์สี่นี่เลข
ตัดเอากัน
มีทั้งศูนย์สี่ ห้าศูนย์ ศูนย์หกบ่ได้ตัดให้เออหลวงหลวงพี่ว่าหกนี่ไปลักลอยนะครับท่านผู้ชมเอาแต่ว่ากะมาอยู่แล้วก็ชุดที่หลวงพี่ให้ตองวดท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมานี่ครับ วิ่งบนเก้านะครับผมเก้าหลักสิบกะมาได้พี่น้องเด้อล่างให้ศูนย์เก้า
แม่น
กับหัวเป็นศูนย์หกอีกแล้ว
<laughs>
นั่นหลวงพี่เนาะ เออแล้วก็นี่ท่านผู้ชม
อืม
สูตรใหม่นะครับสูตรใหม่นะครับ ชุดในตารางที่หลวงพี่ให้มีหลักแปดหลักห้าหลักศูนย์ นะครับเออ นะครับศูนย์มาหลักสิบ นะครับศูนย์มาหลักสิบ แต่ว่าโตไอชุดที่ให้ตองวดเก้ามาหลักสิบพี่น้องชุดที่ให้ตองวด เก้ามาหลักสิบ นะครับอ่าเก้ามาหลักสิบอยู่ชุดบนศูนย์กับแม่นที่ศูนย์มาหลักสิบล่าง อ่าโอ้เสียดายนะหลวงพี่เนาะ นี่ชุดนี้
<laughs> มันกลับเอาอีกนะโอ้ย
เออหลวงพี่บริตัดให้พี่น้องนี่สูตรใหม่เนี่ย นะครับหกศูนย์สี่ นะครับหลวงพี่ว่า นะครับสูตรนี้แหละสูตรที่จับในนี่นี่หลวงพี่จับในสูตรนี้เน้นศูนย์สี่
ก็แม่นอันนี้ก็สิแม่นอยู่นี่หลักสิบศูนย์หก
นี่ นะครับ
จับกันนี่ก็ดี
เอาเอาไหมครับหลวงพี่งวดนี้ก็ถือ
เอาไหมเอาไหมเอาไหมบัดนี้เห็นได้น้อยๆ
ถือว่ามาอยู่นะครับเนาะ อ่า
อ่า เอาน้อยๆเอา
อ่าได้แล้วป่ะครับผมงวดนี้
อ่า
ได้แล้วหลวงพี่ว่าอืม
ได้แล้วได้แล้ว อ่ะบ่ได้ลงให้ เอฟ ซี กันนะนี่แหละ <laughs> ได้สี่ตัวนี่แหละจะซับอยู่นะหันน่ะ
อืม อันนี้จะเป็นชุดชุดสี่ตัว
แม่น มันสิเป็นบนล่าง
มาครบ
แม่นอันนี้นะบ่ได้
มาครบบนล่างเลย
บ่ได้ให้ไปว่าบนล่าง
อ่า อ่าเอาพี่น้องหลวงพี่ให้สูตรนี้นี่
ให้ไปบนล่างเลย
นี่งวดที่แล้วมี
สูตรมันเข้าเมื่อกี้นี่
อ่า พันบริจับศูนย์หกให้
อืม
<laughs> จับให้ตั้งหกศูนย์สี่
โอ้
นี่ท่านผู้ชม
ย
งวดที่แล้วนี่หลวงพี่จับให้ตาตัวน้อยเดี๋ยวเบ้าเท่าเขียนให้ตัวยังไงได้พี่น้องเด้อ นะครับหลวงพี่จับให้หกศูนย์สี่โค้งสุดท้าย
คิดแล้วเรียบร้อยแล้วไปจับเอาตัวนั้นให้
เอางวดไหมพี่น้องงวดนี่แหละ เห็นบ่แม่หมูเห็นแม่หมูเห็นแม่หมูบางน้ำเด้อพี่น้องเด้อ
เห็นอยู่เห็นอยู่
มีสี่ตัวแค่นั้นแหละซับอยู่นาน
นะครับ หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับก็จะมีสามมีเก้ามีห้ามีเจ็ด
ครับ
อ่าสุดอ่าเป็นสี่ทิศ
สี่ทิศสูตรสี่ทิศ
เลขสี่ทิศพี่น้องนะครับสี่คู่นี้ ครับจับวนเอาเลย
แม่นวนเอานะหันบ่มักที่ตัวที่จับคู่ให้
จับวนเอาเลย อ่างวดที่แล้วก็
วนเอานะหัน
ศูนย์ห้าสี่หกนะครับงวดนี้ หลวงพี่ว่าเอาสูตรนี้
สูตรนี้ล่ะ
สาม เก้าห้าเจ็ด นะครับ สามตัวก็มี ห้าสามเจ็ดนะครับ เก้าสามเจ็ดนะครับ อ่า จะมีสามห้าสามเจ็ดสามเก้า นะครับแล้วก็เจ็ดเก้า นะครับ
จับอยู่หันละงวดนี้สี่ตัวนั่นแม่น
อันนี้ให้เป็นบนล่างได้บ่ครับผม อ่าให้เป็นบนล่างเลย วงกลมที่สามเจ็ด
แม่นมันคำให้จับให้มัน
ตัวร่อง อ่า
อยากเปลี่ยนมันให้จับเอา
แต่ว่าหาหาเก้านี่บ่ได้จับเนาะ
แม่นให้จับเอานะหันละนั่นสี่ตัวนั่นละ
หาเก้าบ่ได้จับ อืม
วนอยู่หัน
จับให้สี่คู่ท่านผู้ชม เน้นคักๆคือสามเจ็ด
คันมาตามสูตรคือศูนย์หกเมื่อกี้แล้วมันคือสามเจ็ดล่าง
อ่า ครับ พองวดเมื่อกี้นี่คือสูตรนี้คือมา ศูนย์หก นะครับตอนหลวงพี่จับ
แม่นแต่มันสี่
จับให้โค้งสุดท้ายแค่หกศูนย์สี่
แค่สามตัวแค่นั้นเนี่ย
อืม อืม บ่ได้แยกบนแยกล่าง
แม่น
ครับโอ้
เอาแบบนั้นรถมันจับให้มากับผมกับมันมีแต่ผิดเปลี่ยนซ้ายปีนขวาอยู่มัน
อ่า อ่า ก็คือเป็นเลขสี่ทิศ
เลขสี่ทิศไปเลย
ครับท่านผู้ชม สามเก้าห้าเจ็ดเดี๋ยวเบาเถาเขียนตัวยังไงได้พี่น้องเด้อนะครับเพราะว่าหลวงพี่เขียนให้ก็จะตัวน้อยแน่
สีวนสามตัวกับวนนั่นนี่แหละ
นี่จับเอาในสี่ตัวนี้
แม่นสี่ตัวนั่นให้จับหลายตัว
อ่า นี่จับเอาในสี่ตัวนี้ นี่ท่านผู้ชม
จากตัวใดสิไปลักหน่วยลักสิบนะจะมัน
อ่า
อืม
สิไปล่างไปบน
ครับ
ก็วนให้เลยอันนี้
สามเก้าห้าเจ็ดได้พี่น้องเด้อ นะครับบ่มีเลขเด่นเลขวิ่งให้
บ่
คือว่าเอาในสี่ตัวนี้
เอาสี่ตัว
อื
ทำตามที่เป็นเด่นลักซิบให้คืออยู่นั่นนี่แหละที่จับคู่ให้มันสาม
ม เน้นสามครับผม
สามกับห้า
แต่ว่าหาบริจับให้ด้วยครับผม
แม่นแต่มันวนอยู่นี่ละวนเอาคำมักลักห่าคือห้าก็คือจับคู่นะสี่
ครับ หาก็คือหาสามหาเจ็ดหาเก้า
แม่น
แต่ว่าหาเก้าบริจับให้
แม่น
อืม
คือวนนะสี่ตัวนี้เลยนะเอฟ
ครับ
ซี วนนะสี่ตัวนั้นเลย
อื ม
มักตัวใด
อืม
แต่ว่ามีลักแม่นๆมาก็คือมาจับวนเท่านี้ครับมาตรงกัน
ครับ จะมีโค้งสุดท้ายจะมีให้ชุดใดอีกบ่ครับหรือจังใด
นะ
จะมีโค้งสุดท้ายยังให้บ่ครับผมหรือจังใด
อย่างว่ากะสิจับนั่นนี่ละเพราะว่ามันบนีจังนี่แล้วเลขนะ
อืม อืมครับ
แต่มันบ่ได้เน้นว่าลักสิบลักหน่วย
คือว่ามาในซีตัวนี้แหละ
แม่น
ครับ
มาแล้วสองตัวเนี่ย
จะบ่นี่บ่จะบ่เป็นสามหาเก้านี่บ่ อืม
นี่ละ
แต่ว่าไอ้แต่ว่าหลวงพี่เน้นคักคือสามเจ็ดเนาะครับเนาะ
แม่น
เน้นหลักสามหลักสิบ สามห้าสามเจ็ดสามเก้าเอาเดี๋ยวเบาเถาเขียนตัวยังไงให้เด้อนะครับ เอฟ ซี พอไงไม่ไง นะครับท่านผู้ชม
คำเสียวสามตัวตัวนี้ก็
อย่าฝ่าว่าตัวน้อยเด้อพี่น้องเด้ออย่าฝ่าว่าตัวน้อยบ่เห็นเดี๋ยวเบาเถาเขียนตัวยังไงให้นะครับอ่าเบิ่งให้จบนะครับผม
หาคำ
อ่านะครับท่านผู้ชมเบาเถาเขียนตัวยังไงให้เด้อนะครับผม พอไงไม่ไงนะครับ อ่านะครับงวดนี้ครับหลวงพี่ให้เป็น อ่า สูตรสี่ทิศได้อพี่น้องเด้อนะครับสูตรสี่ทิศ นะครับท่านผู้ชม อ่า นะครับก็จะมี มีสามมีเก้ามีหามีเจ็ดนะครับหลวงพี่ว่าให้จับเอาในนี่
จับนั่นนี่วนสี่ตัวนี่ละ
ครับถามว่ามักชุดที่หลวงพี่จับให้จับเอาในนี่
แม่น
นะครับเพราะว่างวดที่แล้วนี่พี่น้องสูตรนี่นะครับผม เห็นไหมครับ
หากับเข้าเมื่อกี้นี่ละ
อ่ะนี่
เขียน
หลวงพี่ให้หกศูนย์สี่อยู่ตรงกับสูตรที่หลวงพี่ให้นะหลวงพี่เนาะ
ไว้ แม่น
หกศูนย์สี่นี่ นะครับ
มาจาก
แต่หลวงพี่บริตัดศูนย์หกให้เออพันออกศูนย์หก อ่าหลวงพี่เรียกว่าเอาสูตรนี้นะครับท่านผู้ชม นะครับเดินดี นะครับสามตัวนะครับหลวงพี่ให้ห้าสามเจ็ดกับเก้าสามเจ็ด นะครับถ้าหามักถ้าชอบเป็นแนวทางพี่น้องไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้นะครับเผื่อมาเลขท้ายสามตัวหรือรางวัลใหญ่ห้าได้โชคใหญ่พี่น้อง
คำที่มาห้าเก้าก็เปลี่ยนไปได้
อ่า
ห้าเจ็ดนี่
ห้าเก้าห้าเจ็ด
จับนะนี่ซับอยู่นะนี่
อ่า แต่หลวงพี่นี่มักสามครับคือเน้นเน้นที่หลักสาม
แม่น หลักสามคำห้าคำมักอดีละห้าคำห้าคำตามสูตรคำตามนั่นอดีมันแบบหานี่ไปล่าง
ต่อสาม ครับ อืม
อยู่ล่าง
ครับ
หลักสิบ
บนในอาจ บนในอาจจะโค้งสุดท้ายอาจจะมีเน้นล่างให้
แม่น
อ่า
แต่ตามสูตรมัน
เอา นะครับเดี๋ยวจังจังรอนะครับอันนี้หลวงพี่ให้ลงตามตามสูตรนี้ให้ก่อน
แม่น
นะครับสองตัวสามห้าสามเจ็ดสามเก้าเจ็ดเก้านะครับอ่าชุดนี้จะเป็นมาได้บนล่างพี่น้องวงกลมที่เจ็ดเก้าเอ้ยวงกลมที่สามเจ็ดเอาจะบอกว่าเจ็ดเก้าสบละ
บนล่าง
<laughs> บ่าวเท่าคือขึ้นเน้นไปเจ็ดเก้าแล้วพี่น้องหลวงพี่วงกลมให้ที่สามเจ็ดเด้อท่านผู้ชมเด้อ
อืม จ้าก็อยู่นั่นนี้อืมบ่จับให้ดอก
หาลอตเตอรี่ไว้หรือผู้ใดมักลักหาหลวงพี่ว่าหาเจ็ด นะครับหาเจ็ดหาเก้าเพราะว่าหาสามสามหามีแล้ว
อืม
นะครับมักกะมักหาหาเจ็ดหาเก้า
ว่าเป็นล่างเป็นหน่วยเป็นร้อยได้
ครับ
วนละสี่ตัวนี่
สามนี่จะมาลอยดิสามนี่
คำมาร้อยคือเก้าก็คือแห้งคักแล้ว
อ่าเอา
มันก็ห้าสามเจ็ดหรือเก้าสาม
อ่า ครับ
ห้าเก้าเลยแหละ
เอา นะครับท่านผู้ชมจับเอาในนี่นะหลวงพี่เนาะ
แม่นเก้าห้าสาม
ครับจับเอาในนี่
อยากแม่นเลยแหละนี่
เต้าหลวงพี่เด่นสามครับมักสามหลายบ่ครับจับสามหาสามเจ็ดสามเก้าวงกลมที่สามเจ็ดเนี่ย
มันก็
สุด
อืมมันก็มักสามกับห้านี่กันสิอยากเน้นห้าอยู่แล้ว
เอาแตาหลวงพี่คือจับให้แต่สาม
อืม สามกับกลับเอานั่นนี่แหละ
เออแต่ว่ามีแต่สามเนี่ยครับบ่มีจับคู่หามีคู่เดียวที่จับให้สามหา
อืม มันถือแล้วสามเจ็ดนี่ล่างนะ
อ่าเอา สามเจ็ดหาลอตเตอรี่ครับหลวงพี่มักว่าหาลอตเตอรี่เลยมักล่าง
เออ สามเจ็ดล่าง
อ่า
ครับผมสามเจ็ดกับสามห้านี่แหละล่าง
อืมเอานะครับท่านผู้ชม แคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อนะครับพระบวชใหม่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะเป็นแนวทางหยิบ
คำมักห้าก็จับเอาจับคู่เอา
เป็นแนวทางได้พี่น้องเด้อหยิบจับลอตเตอรี่ถ้ามักถ้าชอบถูกใจตรงใจนะครับบ่มักบ่ชอบเบิ่งไว้ก่อนได้อพี่น้องเด้อนะครับมีงวดเขามีหลุดนะครับผม
ห้ากับสาม
อ่า เอานะครับกราบขอบบุญบ้าวเถากราบขอบบุญขอบคุณหลวงพี่นะครับท่านผู้ชมนะครับขอบคุณพระใหม่ขอบคุณพระบทใหม่พี่น้องขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องทุกท่าน นะครับอ่าถ้ามักถ้าชอบด้วยพี่น้องเด้อแต่ว่าหลวงพี่ว่า อ่ามักสามเจ็ดถ้ามาล่าง
นี่
หาลอตเตอรี่ไว้ท่านผู้ชม นะครับขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ